สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกๆคนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน่งที่ดาวของดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall แหมเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ คิดถึงกันบ้างไหมนะคะ หลังจากที่พบหน้าน้องๆเซลล์ของ Benz Motor Mall เนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นโอกาสพิเศษมาก ๆ ค่ะ ที่เน้งเนี่ยจะได้มารีวิวรถเข้าใหม่คันนี้เองนะคะ กับรถที่มาพร้อมกับสโลแกนว่า stronger than time แข็งแกร่งกว่ากาลเวลา แข็งแกร่งเหนือกาลเวลานะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูรูปโฉมก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็น G Class นะคะ และมีความแข็งแกร่งบึกบึนเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ค่ะเน้งมาเองเลยนะคะ จะพาทุกคนมาเจาะลึกกันว่า G400D AMG คันนี้มันมีความพิเศษมากไปกว่า G Class คันอื่นอย่างไรนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ G400D AMG คันนี้นะคะ เป็นตัว AMG Line Premium Plus ที่ Top Up Top Up Top Up นะ ทั้งในเรื่องของชุดแต่งและออปชันนะคะ มากกว่า G ทั่วไป แต่ก่อนที่จะลงรายละเอียดเนี่ย จะขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนเลยว่า ในรถที่สืบทอด DNA มามากกว่า 60 ปีคันนี้เนี่ยนะคะ โฉมนี้เนี่ยมีความพิเศษในหลาย ๆ จุดเลยนะคะ คือการคงเอกลักษณ์ของความเป็น G Class ไว้เป็นอย่างดี แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เขาผสมผสานกับความสะดวกสบายที่up level ขึ้นมาทั้งช่วงล่างที่สบายนุ่มนวลทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัย หรือความหรูหราภายในที่แบบโอว้าวมาก ๆ นะคะ มาดูภายนอกกันก่อนเลยค่ะสำหรับตัว AMG Line Premium Plus นะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัว AMG Styling ค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่า โอ้ทำไมน้องหน้าตาแบบดูใสนะคะ ดูแบบลงตัวกว่า G-Class ที่คุณเคยเห็นค่ะ เพราะนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ หรือจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ เขาเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ดูโดดเด่น แล้วเมื่ออยู่ร่วมกันกับ Night Package ค่ะ ซึ่งมีdetail นะคะ ความเป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นตัวไฟรมดำ ไฟหน้ารมดำนะคะ หูช้างนะคะ รมดำตัดกันเนี่ย ให้ความรู้สึกแบบแพนด้าแพนด้านะคะ ขาวดำแบบนี้คือลงตัวมากๆนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังเป็นตัวเครื่องยนต์เวอร์ชั่นใหม่ 400D ค่ะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 6 สูบเรียง 3,000 ซีซี 330 มาเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มนะคะจัดเต็มจริงๆ ทั้งในเรื่องของชุดแต่งนะคะ เครื่องยนต์แล้วก็ออปชันภายในค่ะ พาดูรอบๆนิดนึงเลยนะคะแหม silhouette ตัวรถบึกบึนนะคะ 60 ปีที่แล้วในยุคสงครามโลกบึกบึนยังไง วันนี้ก็ยังบึกบึนอยู่นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยเสียงเปิดประตูนี่นะคะ Mechanic เวอร์แค่กดปุ๊บ มีความกริ๊ก เปิดปุ๊บ โอ้โห นะคะ ปิดปุ๊บ ใช่เลยนะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของ G-Class นะคะ ล้อแม็กลาย multi-spoke ขอบ 20 ค่ะ ใหญ่พอดีลงตัวนะคะ มากับตัวในแพ็กเกจนี้เลยนะคะ เป็นสี two-tone ข้างในเป็นสีดำด้วยนะคะ เป็นล้อ AMG คันนี้เนี่ยก็ยังได้ตัวคาลิเปอร์ที่เป็นตัวอักษร Mercedes-Benz อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัว AMG Line Premium Plus นั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ มีเสน่ห์น่ารักมาก ๆ ทั้งตัวเอกลักษณ์เลยของความเป็น G นะคะ ทั้งความเป็น ตัวยางอะไหล่ที่โชว์อยู่ภายนอกนะคะ ขอบดำเส้นสายของความเป็นสีดำนะคะ ตัวหูลากนะคะที่เป็นสีดำนะคะทำให้ detail ของ G400D คันนี้มันมีความ complete มาก ๆ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูด้านในกันเลยนะคะว่าภายนอกนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้มันไม่ใช่รถแล้วนะทุกคน มันเป็นไอคอนนะคะ หลายคนที่ให้ G เนี่ยไว้เป็นรถในฝันนะคะ แต่วันนี้รถในฝันของคุณมันผนวกรวมกับความสะดวกสบายและหรูหราในเวอร์ชั่นขนาดนี้นะคะ นี่เราไปดูนะคะภายในพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวนิ้งจะขอขึ้นนะคะที่นั่งคนขับนะเราก็มาแนะนำฟังก์ชันนะคะไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการนะคะเปิดเสียงประตูที่iconic มากๆ ก้าวขึ้นนะคะสู่ตัวรถแล้ววันนี้รีวิว G ก็ใส่กระโปรงมาด้วยนะคะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่า G เนี่ยบึกบึนขนาดนี้แหมเขาเป็นรถของคนสวยนะ ตอนนี้นี่กระแส G คือมาแรงมากเพราะว่าไอคอนอันดับหนึ่งนะที่จับอะไรก็คือ ดังไปหมดอย่างน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ก็เปิดตัวว่าตัวเองใช้ G นะคะโหกระแส G ก็บูมพอๆกับลาบูบูเลยนะคะ พอขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นไอคอนของจริงนะคะ คือเขาผนวกรวมของเสน่ห์ของ G เนี่ยในความบึกบึนเส้นสายต่างๆเนี่ยกับความล้ำไว้ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ กดปุ่ม Start นะคะ Mercedes-Benz นะคะก็จะขึ้นมาทักทายทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 12.3 นิ้วใหญ่ 2 จอที่สามารถควบคุมได้นะคะด้วย Touchpad จากพวงมาลัยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยตัว AMG Sport ด้วยนะคะ ปลายตัด อย่างเท่ คันนี้เนี่ยใหม่มากนะคะ แต่ถนนมาเพียงแค่ 40,000 กิโลเมตร เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทุกคนที่เห็นความใหม่เนี่ยก็คือใหม่แบบเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความอัจฉริยะต่างๆเนี่ยคืออัดแน่นนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นตัว Distronic นะคะที่เห็นว่าตัวโลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นโลโก้ดำทึบนะคะ หรือว่าจะเป็นโอ้โหฟังก์ชันนะคะต่างๆมากมายนะคะ อย่างตัว กล้อง 360 องศานะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรถที่ออกแบบมาใช้เป็น everyday car ได้สบายเลย ขับเช้าไปทำงานนะคะ cafe hopping ไปกินข้าวโรงแรมต่างๆเนี่ยคือ everyday car ได้สะดวกสบาย เพราะเทคโนโลยีเขา support ครบนะคะ หรือในเรื่องของ entertainment ต่างๆเนี่ยก็คืออัดมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester รอบคันนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ อะไรที่มีใช้แล้วสะดวกสบายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือครบถ้วนนะคะทั้งหมดเลยนะคะ มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือสเปคต่างๆ ในเรื่องของความเป็น G-Class เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเรื่องของ โช้คอัพนะคะซึ่งสามารถที่จะปรับนะคะได้หลายโหมดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ G-Class เนี่ยเป็นรถที่ถูกออกแบบมานะคะเพื่อ ใช้ในการสงครามเนาะ ย้อนกลับไป 60 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการขับแบบ off road เนี่ยเขาก็ยังทำได้เต็มรูปแบบนะคะ ลุยน้ำเมตรหนึ่งสบายนะคะ แต่ต้องยอมรับว่าด้วยความที่เป็นสไตล์ไอคอนของเขาเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ G ใน context ของชีวิตเมืองหรือ everyday car มากขึ้นนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้มันก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ มองไปด้านบนนะคะ feeling ของ sunroof สวยๆนะคะ หลายคนอาจจะ concern ว่าเฮ้ย G-Class นะคะ ท่านที่ไม่เคยลอง test drive เนี่ยอาจจะ concern ว่าเฮ้ยมันขับยากหรือเปล่านะ บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างขับง่ายและคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่วงเลี้ยวของโฉมใหม่นี้เนี่ยมันมีความค่อนข้างแคบนะคะ เวลาที่เรากลับรถในเมืองเข้าซอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ handle ได้อย่างค่อนข้าง dynamic เลยทีเดียวค่ะ พูดถึงตัวรถกันบ้างนะคะ Space แน่นอนนะคะ กว้างขวางสบายอยู่แล้วนะคะ มองไปทางด้านหลังนะคะ ก็สามารถที่จะนั่ง 3 ที่นั่งได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ รวมถึงแน่นอนเป็นระดับ G-Wagon ค่ะ พับเบาะนะคะ ใส่ของยาวไปจนถึงข้างหลังเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะขนบ้านไปได้อีกหนึ่งหลังเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เป็นสายขนนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันอีกนิดนึงนะคะ ว่าใส่ของได้เยอะจริงไหมนะคะ ชอบมากที่สุดเลยคือเสียงเปิดประตูทุกคน นี่นะคะ มีความแบบ leg room head room นะคะ สบายนะคะ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะ การพับเบาะนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ ML เลยก็คือพับลงนะ แล้วก็พับตรงนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยาวไปนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายมาก ๆ จะพับแบบ 40-20 นะคะ 40 นั่งเคียงคู่กับสัมภาระ กระเป๋ากอล์ฟจักรยานนะคะ แคมปิ้งนะคะ สายไหนที่คุณพอใจก็คือสามารถที่จะจัดได้เลยค่ะ แล้วถามว่าใช้ everyday car ได้ ใช้วิ่งทางไกลได้แน่นอนนะคะ ด้วยนะคะเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะคะ 6 สูบค่ะทุกคน Six Cylinders นะคะ ที่เป็นสูบเรียงนะคะ 3,000 ซีซี 330 แรงม้าฟังไม่ผิดค่ะ รถที่มีความ bulky นะคะ บึกบึนขนาดนี้boost มาได้ถึง 330 แรงม้านะคะ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คิดว่าหุยน้องมีความทรงรถถังขนาดนี้นะคะ น้องจะเร่งความเร็วนะคะ สูงสุดได้น่าพึงพอใจสำหรับเราหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าถึงใจแน่นอนนะคะ ใครที่อาจจะรู้สึกว่าตัว 350D นะคะ มันยังไม่สุดสำหรับเรานะคะ ปิดตัวให้ก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูคันนี้ได้ค่ะสำหรับ 400D ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 นะคะ แตะถนนมาเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้น Service Maintenance อย่างดี ประวัติดีครบถ้วนนะคะ มี wrap สติกเกอร์ครึ่งหน้ามาด้วย สวยเอี่ยมอ่องพร้อมเป็นเจ้าของเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถสอบถามนะคะ โทรมาได้เลยที่ 092-924-5641 หรือสอบถามนะคะ ผ่าน Line Official ในลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ Benz Motor Mall เกษตรนวมินทร์ค่ะ เราอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์ตมที่ 77 อยู่ตรงกลางระหว่างเลียบทางด่วนกับวิภาวดีพหลโยธินฝั่งนี้เลยนะคะ มาง่ายมากๆนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยทีเดียว เปิดทุกวันเลยค่ะ ใครที่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมรถคันนี้ได้ที่โชว์รูมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับเจ้าของใหม่ของรถ G400D คันนี้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของรถสเปคเทพๆแบบนี้ ในราคาที่ถูกกว่ารถใหม่ไปหลายล้านบาทเลยทีเดียว ในราคาสุดพิเศษ 9,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ และในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ